ก็จะฝากถึงพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมวันแม่ ต้องบอกก่อนว่าหลายๆคนบางคนอาจจะไม่อย่างแบบเด็กม.ต้นหรือม.ปลายที่ยังไม่ค่อยได้แบบว่าเป็นวัยที่ติดเพื่อนไม่ค่อยได้มีโอกาสอยู่กับแม่อยากจะให้น้องๆ ช่วยกลับคิดมาอีกมุมหนึ่งคือท่านน่ะอยู่กับเราได้ไม่นานหรอกครับผมอยู่ทุกวันเนี้ยทำให้ดีที่สุด ถ้าเกิดว่าบางคนเขินที่จะบอกรักแม่ก็ง่ายๆก็มีส่งการ์ดหรือว่าส่งจดหมายโปสการ์ดไปหย่อนไว้หน้าห้องเดี๋ยวแม่เปิดมาตอนเช้าแม่เห็นแค่นี้แม่ก็ดีใจหรือว่าส่งเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันมีเยอะส่งข้อความหรือไลน์บอกแม่ก็ได้วิธีบอกแม่มันมีได้หลายวิธีแต่ว่าผมว่าวิธีที่ดีที่สุดคือการที่ได้บอกต่อหน้าหรือแค่วันนั้นเราเข้าไปกอดท่านแค่นี้ท่านก็มีความสุขแล้วครับสำหรับผมวิธีการบอกรักแม่ก็เมื่อก่อนตอนเด็กๆชอบเขียนอะไรกระดาษ A4 แล้วก็ไปหย่อนไว้ ใต้ประตูทุกวันแม่กับทุกวันเกิดแม่อะไรเงี้ยหรือแม้ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่กับท่านก็จะส่งข้อความอะไรอย่างนี้มากกว่าครับผมนี่คือวิธีบอกรักแม่ในแบบฉบับของผม ปีนี้อยากทำอะไรเหรอครับก็ อยากจะ จริงๆก็ทำทุกปีก็คือจะพยายามทำไม่ให้แม่เสียใจกับตัวเราให้ได้คือจะทำอะไรก็ได้ไม่ให้แม่แบบ ต้องมาเสียใจเพราะเราอะไรเงี้ยคือจังแบบ เมื่อก่อนอะไรเงี้ยเมื่อก่อนเกเรเขาก็จะเสียใจแบบแทบจะทุกๆอาทิตย์อะไรเงี้ยแต่พอเราโตขึ้นแล้วก็ขอแค่เราทำดีกับแม่แล้วให้แม่เราเสียใจน้อยกับตัวเราที่สุดแค่นี้ก็ดีแล้วครับ